สบายเลอสบายเลยยงมาตายแฮมที่รักต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าเลิกกล้องตอมระเยื่อมที่จะเปื่อนแต่รอโทรโลรยอยงมาตายแฮมอย่าแต่คลิปกีไปเราจะมาขมุเปขมุคัดขมุอ่ำขมุไอขมุไทยขมุลาวขมุยาตาจีนยาตาเวียดนามยาตาอเมริกาตาฝรั่งอังกฤษยาตาฝรั่งเศสและยาตาญี่ปุ่นก่อนขมุอีโลจิมกนอีเจตเมอก็ตามออนอีรักยอแพงยอเมื่อไม่กล้องไม่ระเยื่อมเมื่อสิ่งที่เลอและสิ่งที่ตอมโลจิมโลจิมกนยัดตะมกจงร่องงารขอบคุณที่บอกอาความรักความเมตตาอธิษฐานเพื่อยอละยอและคนที่เกิดเป็นเมื่อคริสเตียนก็รักยอแพงยอกี่ก็เมื่อสิ่งที่เลอเมื่อระเยี่ยมกูเดพระเจ้าที่ต้องการอันอีรักยอแพงยอเมื่ออาจารย์คำแพงและกำราเกยัดตาเมืองนอกเมืองนาสนาก่อนน้องรักน้องสเองและก็น้องฝากละซองละโกลกายจอยขอพระเจ้าอวยพรเสริมกำลังในการรับใช้พระเจ้าที่จะเกิดเปลเกิดรางและเมื่อพระพรอ่อนกรขมุอีทั่วโลกเปื่อนได้รับพระพรผ่านชีวิตเทศนาและเปรียงมือบางด้วยที่นอบตาเปื่อนเดฟากลาสอองนะเมื่อก็ตามแต่นอกก็อาความรักเหมือนหยอเพียงแต่น้องปตาอาลาสอองอาหลังละโกลขอพระเจ้าทรงอวยพรเหมือนหยออือมือซีนเจออาพี่น้องอีออริอดีโทกายครอลาซาเมื่อเมจัดรายการอ่อนเมเติมแน่ห้องเพลงแน่ก็มือสิ่งที่เลอะโอ้ก็เปื่อนเตตระเกิดเราซะเออโอจะเติมเปื่อนแน่ก็เมื่อตรงก็เปลอะตรงก็เตอเร่อเร่อระระเหมือนตำรีระห้างตลุเรงสามปีและก็ตำรีลองตัวด้วยนั่นคือสิ่งที่เตคิดมากเราซะถ้าเติมแล้วก็จะเมื่อแน่ก็เมื่อแต่เมื่อมือสกีอาโอกาสก็จะเปื่อนเตเติมได้เหมือนหยอกการเติมนี่ก็อามากแนวอาตระเนิมรื่นตระเนิมอื้ยตระเนิมเตรื่อยแล้วก็อามากแนวเหมือนเหมือนเพลงแจก็อาลูกทุ่งอาลูกกรุงอาเพลงป๊อปอาเพลงสตริงก็อามากแนวเหมือนหยอกสกีจีลองเติมตระเนิมอีกมวยแนวที่เปื่อนแต่เรานั่นก็เราซะ ฮาโอ้ยสเลบเตลองกวนเกแลก อีตั้งเนึกปอเมื่อเตียงรู้ โอ้ยสเลบเตลองก้อยเกแลงอีตั้งเนึกปอเมื่อเตียงลอง ฮาโอ้ยจูห้อยเตลองเจ็บกแลงอีตั้งเนึกปอเมื่อคองเปรียง ฮาโอ้ยจูห้อยเตลองเจ็บเกแลง อีตักเนึกปอเมื่อจูเปรียง แสดงว่าการโศกการลรการยอกกีกันในทุกอย่าง เมื่อการสนุกสนานเมื่อการชื่นชมยินดีเมื่อการรื่นเริงเมื่อการสร้างความสัมพันธ์อัมเมอเราซา เจียยอกเจียลรมือจูมือเฟน เวลเนวางเวลทางประยัก โอ้ยเวลเนวางเวลทางระวิน กางเนเยลกางยากระมัง โอ้ย กางเนเยลกางขิน ระมังเอ้ยเฮ้อคราวฝากเสียงเติมเสียงเพลงกีปาร์แนวกีเลียดเลียดกีวันยงมาตายแฮมที่ตามความเรียกร้องแสดงว่าเดมมีคนที่อยากระมังขินระมังเมื่อกุนทุกกุนแย่วาสันทอเอาละแล้วเราก็จะว่าก็วางอีเมื่อคนเมเร่เรงคนไปเตเฮไปปอกไปเมื่อคนพริมซิมปีหนอโสชายประวายเกิดเราเปรียกเอียกเปรียดเมื่อก่อนจำเราซอตโลเราโอโกตระเต็กเมื่อคนรังก็มองกรัง แต่สกีจะเปือนเดียรอดแยงพระคำของพระเจ้าเลียดเลียดพร้อมเหยาะยงมาตายแฮมตาพระคำตอนสวดสกีรอดเยาอียตาเพลงสรรเสริญบทที่หนึ่งร้อยห้าสิบข้อที่รกมุยข้อจงสรรเสริญพระเจ้าจงให้ทุกสิ่งที่หายใจสรรเสริญพระเจ้าจงสรรเสริญพระเจ้าเถิดถ้าเมื่อเราขมูเตเราสาจงสรรเสริญพระเจ้าเจิม จงอันจิมซิงจิมแนวที่โตระเยือมสรรเสริญพระเจ้าจงสรรเสริญพระเจ้าเจิมยงมาไตแฮมแต่พระคำของพระเจ้าที่รอดเจ้าอีอันอีเมื่อคนที่จะสรรเสริญพระเจ้าอีจะทำเมื่อก็ตามแต่เมื่ออีจึงสรรเสริญพระเจ้าแต่เมื่อจึงอันอีนมัสการพระเจ้ายกย่องอันเกียรติพระเจ้าพระเจ้าเมื่อคนที่ปั้นระวางสร้างประเทศโดยติและพระเจ้าเมื่อเจ้าของสวรรค์ถ้าคนก็เมื่อไปเบือนเตเสื้อในพระเจ้านอกก็ไปเบือนเตยอสวรรค์นั่นคือเมื่อสิ่งที่พระเจ้าทรงพระเยซูคริสต์เจ้าจูรตาโลกหน่วยกีและเก่าไทยเราพิเราบาปอันจิมคนที่ปลากลองปลาระเยือมในพระเยซูคริสต์เจ้าและจะเปือนได้รับความรอดและจะไม่ต้องคลุกตานรกอเวจีแต่เหตุผลเดียวที่จะต้องอ่อนขมุมนุษย์อีเวรกายเสื้อปลากลองปลาระเยือมกับพระเยซูคริสต์เจ้าเท่านั้นแต่เมื่อจะเมื่อนานิยงมาไตแหมพระเจ้าสร้างโลกกีและก็อันขมุคนสันตรานคืออาดัมกับเอวาเฝ้าสวนกันนี้และก็อันกฎข้อห้ามปีอันมาเปลสองที่ยตาติเกริงส่วนแต่ว่าเมื่อมารซาตานหลอกลวงมารซาตานคนที่เกิดกบฏต่อพระเจ้าก้าแล้วรอดหลอกลวงสนาแล้วซาเพื่อเพื่อนเปลสองกี่เพื่อและจะอสติอาปัญญาเพื่อและจิมเฮรจิสลาดเหมือนพระเจ้าและเมื่อสนาแยงก็น่าเปื้อด้วยตาเปลสองในกายเปื้อเปื้อจึงคลุกตาเราพิเราบาปเปอาเมอที่สามารถที่จะไถ่เราพิเราบาปเปือนนั่นคือความจริงที่อีควรที่จะเนิงและเมื่อมาถึงนี้พระเยซูคริสต์เจ้าจูรเพื่อที่จะไถ่อันอีป้นตานรกอเวจียอยัดกับพระเจ้าตาสวรรค์เหตุผลเดียวคืออีจะต้องเชื่อในพระเจ้าปีอ้างออื่นแล้วเมื่อเรื่องนี้ทุกสิ่งที่หายใจอีเวรกายแย่งเราซะเมื่ออีเปือนได้รับความรอดจิมสิ่งที่หายใจนอจึงสรรเสริญพระเจ้าเพราะความเลิกเพราะความสัตย์ซื่อเพราะความเที่ยงธรรมเพราะความยุติธรรมเพราะเราเลอะติพระเจ้าเพราะเรารักติพระเจ้าจึงสรรเสริญพระเจ้าแม้แต่กลัวแม้แต่กลางนอก็สรรเสริญพระเจ้าแม้แต่ซีมนอสรรเสริญพระเจ้าเพราะเมื่อนอยามนอโอดนอสรรเสริญพระเจ้าเพราะพระเจ้าเลี้ยงดูแปลเลียงนออย่างพิฆาตเขินฤดูกีฤดูกนายอาเปลสอองเปลตะเมอก็แล้วแต่ก็เมื่อซึ่งเปอซึ่งมาตีซีมเตพรอกเตโตเตตาทุกอย่างที่พระเจ้าทรงเลี้ยงอันเตนั่นก็เมื่อการวางระบบระเบียบของพระเจ้าและแต่พระคำของพระเจ้าละซาอันจิมสิ่งที่โตระเยือม สรรเสริญพระเจ้า โอ้ยงมาตายแฮม ซิงกี เมื่ออีเบือนเตโซถึงพระคุณของพระเจ้า คนที่เมื่อคริสเตียน คนที่ซาบซึ้งในพระคุณของพระเจ้า คนแขน stand up เลย คนแขนลุกเลย แต่ว่าถ้าอีปีเปือนตีเนืองพระเจ้า อีก็ไม่มีคนที่อรยอตีคลายขึ้นตรุมหึล และอรยอตีดูถูกดูหมิ่นพระเจ้า ผู้ที่สร้าง เมื่อเรื่องนี้ยงมาตายแฮมตาพระคำของพระเจ้าเลียดเลียดตอนกีจึงบอกเราซะ จงสรรเสริญพระเจ้า จงอันจิ้มสิ่งที่กระโตระเยือมสรรเสริญพระเจ้า จงสรรเสริญพระเจ้าเถิด อีจึงสรรเสริญพระเจ้า อีจึงนมัสการ ช่วงกีช่วงเทศกาลคริสต์มาส อีประดับประดา ปีเราจะเมื่อคนที่เมื่อคริสเตียนและเป็นเมื่อคริสเตียนอริยติประดับประดาอริยติยกย่องวันเกิดเตพระเยซูคริสต์เจ้า บางคนที่เนิงพระเยซูคริสต์เจ้าขอบคุณพระเจ้าที่นอนเนิงความจริงนอริยติประดับประดาตากล้องตาระเยือมและก็สรรเสริญพระเจ้าเลียนเมื่อการกระทำแต่เมื่อสิ่งที่น่าเสียดายที่คนที่ประเนิงพระเจ้าอริยติประดับประดาเงินตะนอกแต่ไปเปือนเตประดับประดาตะกลวงเมื่อสิ่งที่น่าเศร้าที่สุด ขอพระเจ้าเมตตาอีโรจิมกลขอบคุณโยบอที่เปือนเตยังตั้งแต่ตูดจนจบขอพระเจ้าเมตตาอวยพรอันอีที่จะเปือนได้รับพระพรจากพระเจ้าอย่างเต็มโปเต็มโปลสำหรับมือสกีครอสัมภาษณ์บริการอาเมน